คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาไม่เหมาะสม วิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับมาติดตามโปรแกรมฟุตบอลนะครับคืนนี้มาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับค่ำคืนของวันศุกร์ที่1ตุลาคม 2564 โปรแกรมฟุตบอลจะมีอะไรบ้างนะครับเราเข้ามาแล้วนะไปดูที่หมวดของกีฬานะครับคลิกเข้ามานะกดเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นเลยครับหน้าโปรแกรมโชว์แล้วนะครับ ฟุตบอลเจลีกวันนี้มี1คู่ด้วยนะครับโชนันเบลมาเร่เจอกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแล้วก็ถ้าเป็นมื้อดึกเนี่ยกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับกายารีเจอกับเวเนเซียนะครับเป็น2ทีมที่ฟอร์มไม่ดีทั้งคู่นะมาเจอกันนะครับกายารีเหนือกว่าครึ่งลูกเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังมีฟุตบอลลาลิก้าสเปนครับทุกคน แอตเลติกบิลเบาในบ้านเจอกับอาราเบสนะครับตอนตี 2นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีบุนเดสลีกาเยอรมัน1คู่ด้วยครับโคโรนเจอกับกอยเทอร์เฟือร์ แล้วก็ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลองกับแลงเจอกันนะแล้วก็เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเนี่ยจะมีเกมของสโต๊กซิตี้เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน คือตามโปรแกรมก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่นะคืนนี้คืนวันศุกร์นะครับแม้ว่าจะไม่มีพรีเมียร์ลีกประจำ Friday Night แต่ว่าฟุตบอลลีกอื่นๆนะลีกหลักลีกใหญ่อย่างลาลีกาสเปนบุนเดสลีกาเยอรมันลีกเอิงฝรั่งเศสก็ยังมีอยู่ รวมไปถึงกันโชเซเรียอิตาลีด้วยนะครับเนี่ยเดนมาร์กซุปเปอร์ลีกก็มีครับ1คู่ ฟุตบอลเยอะครับคืนวันศุกร์ไม่เหงานะเพราะนั้นก็เชียร์ได้เรื่อยๆเลยนะครับไล่ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปแล้วก็ เรื่อยไปจนมื้อดึกนะก็สามารถเชียร์ได้นะครับ อ่ะทีนี้นะครับคู่ทีเด็ดบวก10ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยผมเลือกไปที่เกมลาลิก้าสเปนครับทุกคนนะครับ แอตเลติกบิลเบาเจอกับอาราเบสคู่นี้คิกออฟกันตอนตี 2นะครับเวลากำลังดีนะตี 2แบบนี้ครับทุกคนเนี่ยลองมาดูกันว่า สุดท้ายแล้ว มันจะมีโอกาสแบบไหนบ้างนะครับนี่ฮะบิลเบาในบ้านนะครับต่ออยู่1ลูกนะครับนี่ฮะ ต่อ1ลูก1ประตูเพราะฉะนั้นบังคับมีเม็ดที่2แต่ว่าเรทจ่ายเนี่ยถือว่าจ่ายเต็มนะครับลบ 0.97 ตัวแดงณตอนนี้นะครับถ้าที่ช่วงที่ผมทำคลิปเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงอาจจะมีไหลขึ้นไหลลงอ่ะเดี๋ยวตอน ใกล้ๆเตะหรือว่าเห็นรายชื่ออาจจะมีปรับเปลี่ยนเรื่องของอัตราการจ่ายนะครับแต่เอาเป็นว่าตอนนี้1ประตูนะครับ1ชั้นที่ขวางไว้อยู่นะครับแล้วก็อีก1เลนเนี่ยนะครับก็คือบิลเบาต่อครึ่งควบลูกนะอันนี้อาจจะกำแพง หดลงมานิดนึงแต่ก็นิดเดียวนะฮะ ชนะ1ประตูอาจจะได้เฮแต่ว่าก็ยังเฮไม่สุดอยู่ดีก็ต้องลุ้นเม็ด2ถึงจะได้เฮเต็มนะเพราะฉะนั้นถ้าจะเชียร์มั่นใจว่ามีเม็ด2ผมว่าไปเชียร์เลท1ลูกแล้วได้กินเต็มๆเนี่ยมันก็ น่าสนใจมากกว่านะครับส่วนตรงนี้ครับ1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับอันนี้ก็เปิดมาเผื่อนักลงทุนที่แบบว่าจะมองว่าเฮ้ยมั่นใจว่าเกมนี้มี2ประตูแน่ๆก็อาจจะเชียร์เลทนี้ก็ได้นะครับก็คือเลทนี้มันจ่ายเต็มเหมือนกันนะเหมือนกับเลท1ลูกเลยแต่ว่า ในการที่เราเสียไม่เหมือนกันนะไม่เท่ากันนะครับสมมุติ เรท100โทษทีเรท1ลูกเนี่ยถ้าเชียร์100คุณได้100แต่ถ้าเสียคุณเสีย97นะครับแต่ถ้าเชียร์เป็นลูกควบลูกครึ่ง เชียร์100ได้100เหมือนกันแต่ถ้าเสียเสียแค่72มันจะเสียน้อยกว่านี่คือความต่างครับแต่ว่าเรื่องของ เรทมันก็ไม่เหมือนกันนะครับมันก็สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะทีนี้ครับเรื่องของ สกอร์นะครับสูงต่ำเป็นยังไงก็มี2ประตูนะครับแล้วก็มี2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะฮะแล้วก็1ลูกครึ่งควบ2นะครับเอาเป็นว่าถ้าทั้ง3เรทก็ลุ้นต้องมีเม็ดที่3นะแต่ว่ามันก็จะมีความแตกต่างอยู่ว่าบางเรท2ลูกอาจจะยกอะไรอย่างเงี้ยอย่างเรท2ลูกเนี่ยถ้ายิงรวมกัน2ประตูก็ยกไปไม่ได้ไม่เสียนะอย่างนั้น2ลูกควบ2ลูกครึ่งก็ต้องลุ้นให้มี3ประตูถึงจะได้เฮอะไรแบบนี้นะครับ ก็เนี่ยเปิดเป็นทางเลือกนะครับส่วนตรงนี้เชียร์บิลเบาชนะจ่าย 1.49 นะครับถ้าเชียร์อาราเบสเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 6.40 แล้วก็มุมเสมอจ่ายอยู่ที่ 3.55 ส่วนตรงนี้ก็เป็นสกอร์เลขคี่เลขคู่นะ 0.98 เลขคี่ 0.92 เลขคู่ก็เป็นเรทจ่ายเปิดเป็นทางเลือกให้ทุกคนด้วย อ่ะมาดูครึ่งแรกกันหน่อยครึ่งแรกก็มี บิลเบาต่อปอนะครับต่อเสมอควบครึ่งจ่ายอยู่ที่ 0.77 นะครับแล้วก็บิลเบาบังคับชนะครึ่งแรกครับต่อครึ่งลูกอันนี้จ่ายเต็มนะครับเรทนี้จ่ายเต็มแล้วก็เรทอีก1เรทก็คือมุมเสมอเลยนะครับไม่มีใครต่อนะ ก็เรทราคาเสมอเลยแต่ว่าจะจ่ายน้อยหน่อยนะครับบิลเบาจ่ายอยู่ที่ 0.24 เองนะฮะแต่ว่าถ้าเชียร์อาราเบสเนี่ยโอ้โหเรทนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอาราเบสแบบ บุกมานำนะครึ่งแรกได้เต็มนะครับแล้วเสียน้อยด้วย สกอร์สูงต่ำครึ่งแรกเป็นไงก็มีครึ่งควบลูกเปิดมานะครับแล้วก็มี1ลูกแล้วก็ครึ่งลูกนะครับเปิดมาอยู่3เรทครับเลือกกันได้นะครับส่วนตรงนี้เชียร์บิลเบาชนะครึ่งแรกนะครับ 2.23 เชียร์อาราเบส 7.60 แล้วก็มุมเสมอนะจ่ายอยู่ที่ 2.13 เป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูพวก สถิตินะฮะในการเจอกันนะฮะของคู่นี้นิดนึงก็แล้วกันนะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสถานการณ์บนตารางคะแนนเนี่ยบิลเบาเล่นไป7นัดมี10แต้มนะฮะอยู่อันดับที่10กลางๆนะส่วนอาราเบสอยู่อันดับ19รองบวยนะครับ6นัด3คะแนนเท่านั้นนะครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็ตรงนี้คิกออฟตี2นะบ้านของบิลเบานะครับส่วนผลงาน5เกมหลังสุดเนี่ยบิลเบาผมว่ามีสะดุดเหมือนกันนะ หลังจากที่ชนะ2เกมติดนะครับ มามีเสมอแอตมาดริดแล้วก็แพ้คาบ้านให้กับลาโยบาเยกาโน ล่าสุดก็ยังไม่ฟื้นนะครับบุกไปเสมอกับบาเลนเซียแต่ว่ามันคือเกมเยือนไง นะแต่ว่าไอแมตช์ที่แพ้ให้กับลาโยนี่ผมว่าอาจจะเสียรางวัดพอสมควรนะครับส่วนทางฝั่งของอาราเบสครับทุกคนอาราเบสนี่มาเซอร์ไพรส์เลยนะเกมล่าสุดเนี่ยพลิกล็อกครับเอาชนะแอตเลติโกมาดริด 1-0 แต่แอตมาดริดปีนี้ลุ่มๆดอนๆนะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นของอาราเบสนี่แพ้มารวดเลยนะ นะครับก็แหมมาสร้างเซอร์ไพรส์ในเกมล่าสุดนะฮะส่วนการเจอกันของ คู่นี้เนี่ย เดี๋ยวผมดูให้ head to head ว่าเป็นยังไงอ่ะเอาแค่ฤดูกาลที่แล้วก็แล้วกันนะฮะ เจอกันเป็นยังไงบ้างนะครับปีที่แล้วเนี่ย จบ 0-0 ที่บ้านบิลเบาแล้วก็เป็นอาราเบสที่ชนะที่บ้านอาราเบสด้วย นะครับเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะว่าทำไมอาราเบสดูสถิติดีกว่าแล้วถ้าย้อนกลับไปก่อนนั้นก็เป็นอาราเบสนะที่ชนะแต่ก็มีบิลเบาครับที่ชนะในบ้านของพวกเขาเมื่อปี 2019 นะครับอ่ะทีนี้มาดูจาก rate นะครับจากแฮนดิแคปที่เปิดออกมาเนี่ยอ่ะ1ประตูนะ rate จ่ายเต็มอะไรแบบเนี้ยนะครับบิลเบาในบ้านนะอะไรแบบเนี้ยนะครับสำหรับผมยังมองว่าเชียร์ได้ ผมยังมองว่าเชียร์ได้นะครับ1ประตูผมคิดว่าบิลเบาทำได้มีแน่ๆแล้วก็เดี๋ยวมาลุ้นเม็ดที่2กันนะครับถ้าเกิดว่าเปิดแผลแรกได้ไวโอกาสไหลก็มีสูงเพราะผมยังเชื่อว่าศักยภาพของเกมบุก อ่ะตัวผู้เล่นของบิลเบายังดูดีกว่าอาราเบสในเกมล่าสุดที่อาราเบสเฉือนแอตมาดริดมาได้ผมว่ามันก็คงสร้างความมั่นใจขึ้นมาแหละแต่เกมนี้บิลเบามันถึงเวลาที่พวกเขาควรจะต้องกลับมาสู่เส้นทางในการคว้าชัยชนะได้แล้วเพราะฉะนั้น ทีเด็ดบวก10ของผมให้เลือกเชียร์ไปที่แอตเลติกบิลเบาครับ และอย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้ามันอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ